มัน น้องได้ ส่วนห้องนั้นเดินผ่านเข้ามาได้แล้วก็สายเข้าด้านนี้ได้ แต่เปิดหน้าไอ้ลูกกรงได้ไหม อ๋อเปิดได้มุ้งลวดเปิดได้
เปิดลวดได้แต่ว่าลูกกรงต้อง
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องผมแค่เอา
สายลอดเข้าไป
สายลอดเข้าไปสายเมนลอดเข้าไปเฉยๆแล้วส่วนการทำงานไม่ไม่ไม่ได้กระทบกับภายในพื้นที่
อืม
เนาะ
ทีแรกที่ผมถามว่าถ้ายืนทำจากตรงนี้ได้
อันนี้ผมไม่ ไม่ได้ถ่ายภาพมุมนี้ให้ผมไว้ไง
สบาย
อ่าฮะไอ้ยืนทำจากข้างนอกเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้ายืนทำตรงนี้ได้
อืม
นะครับผมไม่ใช่ปัญหาตรงนั้น เอ่อทีนี้ จากปัญหาที่ลูกค้าแจ้งนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าว
เปิดเปิด
สี่สิบสอง
เปิดอันนี้แล้วมันไม่มี
นะครับ
ไม่มีท่อพัก
ครับผม
ไม่ใช่ดิน นี่เขาเขาขุดกัน
เอ่อ คุณลูกค้าพบปัญหาว่าท่อระบายน้ำฝนนะครับ
โทษนะครับ
จากด้านนู้นนะครับ
โทษนะครับโทษขอทางนิดนึง
ที่จะต้องทิ้ง drop ลงมาเนี่ยนะครับไม่มีท่อระบายน้ำออก นะครับซึ่งเมื่อกี้ดูจากในบ่อหลายๆบ่อแล้วก็ไม่มีนะครับตรงนี้ก็ไม่มีท่อทางออก นะ โอเค เดี๋ยวดูสิ มันควรจะต้องมีเนาะแต่มันไม่มีเนาะซึ่งเขามาขุดกันแล้ว เอารถมาดูดกันแล้วนะครับตักกันแล้ว นะครับ ไหนดูสิ มีอะไรบ้างไหม อึ๊บ ไม่พบว่าท่อทางออกอยู่ตรงนี้เนาะ เออ อันนี้เป็นอาคารเดียวกัน ใช่ไหมครับมันแบ่งส่วนเฉยๆซึ่งด้านนู้นได้ตรวจสอบไปแล้วแล้วยังครับผม
น้ำมันออกอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ แต่โดยจริงๆแล้วมันไม่ควรจะออกด้านนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นย้อนขึ้นถูกไหมโดยปกติแล้วมันควรจะไปด้านนี้ นะ
ด้านนี้ก็เป็นท่อห้องน้ำ
เออนี่ก็เป็นท่อนี่พบท่ออยู่นะ
มีท่อสองเส้นนะ
มีท่ออยู่พบพบท่ออยู่ อันนี้เป็นชูดออกมานี่อันนี้ของถังส้วมถูกไหม
ใช่ใช่
อ่านี่ถังส้วม ส่วนตัวนั้นเป็นท่อฟลอเดนของการใช้งานนะครับด้านบนนั้นเป็นท่อฟลอเดนของการใช้งาน นะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อที่ น้ำใช้ ซึ่ง ถ้าโดยปกติ ทั่วๆไปเนี่ยฟลอเดนน้ำใช้มันน่าจะ ถ้าเป็นอาคารที่ออกแบบมาดีเนี่ยน่าจะเอามาลงที่ถังแซก นะครับแต่ลูกค้าพบปัญหาเกี่ยวกับเวลาฝนตก ซึ่งดาดฟ้านะครับน้ำก็จะลงมาจากดาดฟ้าแล้วก็จะไปนองที่ชั้นสองใช่ไหมตอนนี้
ไม่ของที่นี่
นองที่นี่อย่างเดียวเลยอ่าโอเค อึ๊บ อึ๊บ โอเค ระบบท่อเข้าไม่มีปัญหา นะท่อเข้าไม่มีปัญหา นะครับท่อเข้าไม่มีปัญหา ท่ออากาศนี่ท่ออากาศ ท่อน้ำออกก็ไม่มีปัญหา นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ชั้นสองผมไม่ได้ขึ้นไปดูนะว่ามันล้นหรือเปล่า
อือฮึโอเคครับผมปิด
ให้ขึ้นไปดูไหม
ไม่ต้องครับผมไม่ต้องเลย ตอนนี้เนี่ยเราจะหาเส้นนี้ ตอนนี้เราจะยิง จากหน้างาน ที่คุณท่านแจ้งผม ว่า แล้วเขาเขามีการหนีบบ้างไหม ในระหว่างนั้นเขามีการก่อนตอน
น่าน่าจะทำทั้งสองอย่างนะ
น่าทำทั้งสองอย่างเนาะ ทีนี้ ก็ เป็นห้องนึงแล้วให้เขา คลายของที่อยู่ในท่อออกมา
ถ้าต้องทำก็ทำเลยใช่ไหม
นะครับแล้วส่วนเรื่องของค่าใช้จ่าย หรืออะไรที่จะตามขึ้นมาเนี่ยผมจะต้องแจ้งหลังจากที่พบว่าปัญหาเนี่ยเราจะต้องส่องกล้องกันหรือเปล่า
มาถึงนี่แล้วลองดู
โอเคได้ฮะ โอเค ท่อตันอย่างนี้นะ ไขมันนะ ไขมันจากการใช้งาน ลูกค้าหาท่อไม่เจอ ไขมันนะครับคุณท่าน ไขมันจากการใช้งานจากอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ตัวนี้เอ่อสร้างมากี่ปีแล้วนะครับ
สิบกว่าปี
ครับผม นะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นมายังไม่มีดินนะครับยังเป็นพวกไขมันอยู่ที่อยู่ในระบบเส้นท่อ จากจากลักษณะอาจจะมีพวกเศษผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าขนาดท่อเขาใหญ่ ที่ทำให้ของแปลกปลอมพวกนี้หล่นลงไปได้ นะถ้าฟอร์เดนที่นี่ชั้นอื่นเนี่ยมีรูเท่าขนาดเนี้ย ไขมันครับ แต่ตอนนี้ลูกค้าพบปัญหานะครับหารูไม่ออกหารูไม่เจอ หารูออกไม่เจอ ด้วย แต่ทำไมมันลงไปไหนอะ มันดิ่งทิ้งดิ่งอย่างเดียวเลยอะ
เลี้ยว เลี้ยวออก
เอาเลี้ยวใช่ไหมอ่าโอเค
โอเค
ออกแล้วครับ
มาตรงนี้เลยนะ อยู่ด้านใน
เจอฝาท่อไหม
โอเค เจอแล้ว
เห็นปะ
โอเค
ยิงตอนนี้ทะลุออกมาแล้วครับผมแต่เดี๋ยวเราจะล้างให้ครับ
แล้วเดี๋ยวยิงจากนี้ไปได้ไหมจากนี้ออกไป มองนอก
เอ่อคุณท่านต้องการงานเพิ่มหรือเปล่าครับถ้าต้องการงานเพิ่มผมทำให้ได้ครับ งานเพิ่มทุกอย่างคือเพิ่มครับ
มันควรจะทำไหมล่ะยิงจากนี้ออกไป
เอ่อจากเส้นท่อของคุณท่านแต่ตอนที่เดินเข้ามาแล้วว่าท่อเส้นเมนของคุณท่านไม่มีปัญหา
อืม
คุณท่านไม่อยากไปเพิ่มงานให้กับตัวเองครับ นะครับ ตอนนี้คุณท่านทราบว่าท่อของคุณท่านไม่ได้ออกที่บ่อตามที่คุณท่านคิดถูกต้องไหม
หรือฉีดน้ำใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะยิงครับเดี๋ยวเราจะล้าง ล้างบ่อครับ
กระเด็นไหมเนี่ย
เด่น
อาจจะมีกระเด็นนิดหน่อยนะครับคุณท่านดูได้ครับผมชมได้ครับแอลถ่ายในบ่อ นี่นะตอนนี้เราเป็นหัวล้างนะ
อืม
อาถ่ายนี่หัวนี้
อืม
ตรงนะแต่มันไปออกมุมมุมหมังท่าน
น้ำยังไม่มานะ
ยัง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 
แต่ตอนอัดมาเนี่ยมันส่วนมากเป็นดินนะไม่ใช่ไขมันนะ
ใช่ครับผม ก็ของที่คุณท่านใช้มากี่ปีแล้วครับอยู่ตรงนั้นหมดแล้วครับ
โอเค โอเค โอเค
เป็นน้ำดิน
ออกแล้ว
ดินมันมีอยู่แล้วแน่นอนครับเพราะมันจมขนาดนั้นก็ ไขมันไขมันเยอะกว่า ไขมันเยอะไขมันเยอะมาก ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ยิงออกมาในไขมันกระจายหมดแล้วครับ
ไขมัน
ไอ้บ่อพักเนี้ยผมต้องให้เขามาดูดขี้ดินออกไหม
ไม่ต้องครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมแค่มันปิดทางออกในส่วนหนึ่งก่อนที่เพราะว่าของที่ส่วนใหญ่มันอยู่ในเส้นท่อมากกว่าครับ
ตักขี้ดิน
ตอนนี้เรายิงล้างออกมาหมดแล้วครับ แค่ตอนนี้เราทำความสะอาดท่อเส้นนี้ก็จบแล้วครับ
แล้วเพราะตรงนี้เป็นสามทางใช่ไหมข้างล่างเนี่ย
โอเค โอเค เห็นอยู่ เห็นอยู่ ติดแล้ว เห็นแล้ว ออกมานี่แล้ว
นะ ก็ไขมันเนาะ ไขมันนะ เห็นไหมไขมันถูกยิงกลับมาเห็นไหม โอเคนะ นี่คือไขมันนะครับก้อนด้านขวานะด้านขวานี่มุมนี้เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวเราจะยิงออกนะโอเคครับ นี่คือลูกค้าหาท่อไม่เจอนะครับ แนวทางก็คือหาท่อไม่เจอ ทางออกหาไม่เจอรถดูดดูดแล้วนะครับ แทงแล้วทะลวงแล้วงูเหล็กแล้วเอา ไม่เป็นไรครับ โอเค ขึ้นมาจริงไหม ดูปากทางน้ำไหลดีไหม น้ำไหลดีเปล่า
ก็ดี
เห็นเปล่า
ออกมา
โอเค เรียบร้อย น้ำออกดีไหม
ก็ก็ออกมาเรื่อยๆนะ
อืม
ไม่ไม่ได้ดีนะ
เออไม่ดีเพราะว่าท่อมันแอนอยู่
อืม
มันอ่ะโทษนะเปิดไฟเลย
แต่ท่อมันหลบลมเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ นั่งก่อน โอ้
เฮ้ยมันมีผนังบ่อพักไหมอ่ะ
ไม่ทราบไม่มีครับ เขาเจาะเอาเนี่ยไขมัน เนี่ยทั้งแท่งเนี่ยอยู่ในท่อ
อืม
ครับ
โอ้แล้วมีอย่างนี้ตั้งหลายหลายท่อไม่รู้ท่อไหนจะเจออีก
อืม ของท่านก็คุ้มทำสิบปีทำที ครับผม ตอนนี้เนี่ย ท่อเขาไปเจาะกันออกทาง อืม
เหนื่อยใช่ไหมก่อนก่อน
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงานนี้ อืมก็ลูกค้านะ หนึ่ง ด้วยคือโดนมาเยอะคำว่าโดนมาเยอะเนี่ยอันนี้ใช้ได้สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามผมนะว่าโดนอ่ะมันคืออะไรโดนคือหนึ่ง เข้ามาเสียเงินค่ารถเสียเงินค่าต่างๆนานาโดยที่ไม่สามารถทำได้ ทำแต่กลายไปทำจุดอื่นแต่ก็เสียเงินเหมือนกันนะครับแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุดนั่นครับคือเขาเรียกว่าโดนนะครับนี่ผมตอบคำถามเรื่องของโดนแล้วนะครับ เออครับวิเคราะห์ก่อนว่าหนึ่งอาคารเรากี่ปี นะถ้าอาคารเราใหม่ๆเนี่ยสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าโดนปูนแต่ถ้าอาคารแต่ก่อนใช้มาเป็นสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหา เป็นการสะสมนะครับสะสมจากอะไรสะสะสมจากตะกอนดินทราย นะไขมันนะครับแก้ปัญหาให้ตรงจุดวิเคราะห์ให้ตรงจุดครับแล้วท่านจะแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง ครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอกอย่าลืมนะผมให้คำปรึกษาก่อนผมให้วิธีทางในการแก้ปัญหาให้กับทุกท่านก่อนจริงหรือไม่ท่านเข้ามาคอมเมนต์ดูถ้าผมไม่ได้ให้ก่อนนะแล้วผมเอาแต่เงินเลย dislike ให้ผมได้เลยนะครับโอเคครับอย่าลืมครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม โอกูด บ๊ายบาย